มาจะมา อยากดูดวงอยากหายซื้อหนึ่งชิ้นก็ดูให้
เต็ม10
10เต็ม10ไปเลย
แม่นมากคือแบบว่าคิดในใจคือนางพูดมาเลย
ตรงเป๊ะหมด
เป๊ะ
รู้สึกตรงมากค่ะแล้วก็ได้คำตอบแล้ว
ตรงไหมตรงไหม
ตรงมาก รู้สึกว่าแม่นมากสบายใจขึ้นมากเลยค่ะ
ดูแล้วตรงมาก เพราะว่าแบบมันเป็นสิ่งที่เรากังวลอยู่ แล้วเขาก็ให้คำตอบที่เรารู้ว่าเราต้องไปยังไงต่อได้ รู้สึกสบายใจมาก2 นาทีที่คุ้มมาก
แม่นมากค่ะ ขนลุกจริงๆขนลุกมาก ถามอะไรก็ตรงไปหมดเลย
ตรงเกือบ 100%เลยครับ
100%เลย
อนาคตข้างหน้าใช่ครับ
โอ้
ก็คือแม่นมากค่ะ แบบทักตรงแทบทุกเรื่อง ไม่ดิทุกเรื่องเลยแบบตรงเลยแบบพยักหัวอย่างเงี้ยตลอดเพราะว่าตรงมาก
ก็ได้คำตอบตามที่ต้องการนะคะ คือถามไปแล้วก็ตอบได้ตรงประเด็น ก็เคลียร์ถือว่าเราเคลียร์
คือ มันตรงมากเลยจน มันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยพูดหรือว่าบอกใครมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเหมือนพี่เขาพูดออกมาแล้วแบบ เฮ้ยพี่เขารู้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบทำให้เราร้องไห้ออกมาประมาณนั้นค่ะ
สู้ๆนะ ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรรู้ไหมก็ขอให้เข้มแข็งนะคะ
ขอบคุณค่ะ รู้สึกว่าขนลุกมากเลยค่ะ เพราะว่าทักได้ตรงมากเกี่ยวกับเรื่องงานที่เราถามไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบ ตอนนี้เรารู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่า
ตรงมากดีมาก
แม่นมาก
รู้สึกดีที่ได้ดู
รู้สึกดี
ใช่รู้สึกดีรู้สึกดีเพราะว่าแบบเป็นคำถามที่แบบค่อนข้างแบบใกล้ตัวมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วส่วนตัวมองว่าแม่นไหมตรงแม่น
อ๋อแม่นเนาะ
แม่นแม่นมาก
ที่ถามไปอ่ะก็ส่วนใหญ่ก็ได้คำตอบที่ค่อนข้างเคลียร์นะคะ แล้วก็ชอบที่เขาเช็คเป็นแบบอนาคตเป็นเกือบรายปีเลย
พี่เขาก็พูดตรงอยู่นะคะว่าตอนนี้ก็ในเรื่องมันก็มีปัญหาอะไรเข้ามา พี่เขาก็ให้คำแนะนำที่ดีค่ะ
ก็รู้สึกว่า เหมือนตาเห็นค่ะ
มันตาเห็นเลย
ใช่
รู้สึกว่าตรงมากเลยค่ะ ตอนแรกก็เหมือนยังงงๆแต่ก็พอพี่แปนพูดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ มันก็แบบตรงกับชีวิตเราจริงๆ ยิ่งเรื่องงานนี่แบบตรงมาก
ว่าได้กำลังใจที่ดีเหมือนเขา เข้าใจบริบทพื้นฐานแต่ว่าดูจากไพ่แล้วก็แนะนำเราไป แล้วก็เตือนสติเราในหลาย ๆ เรื่อง อะไรที่เราลังเลลังเลว่ารู้ว่าควรทำแหละ แต่ว่าเอาไว้ก่อนหรือว่า สองจิตสองใจยังไงกันแน่ เราจะได้กลับมาโฟกัสตัวเองได้ดีขึ้น